สรุปนิดนึงมาครั้งนี้นะ สิ่งอะไรที่ตัวเองชอบมากที่สุด
ชอบกิจกรรมที่เดินตะปูอะค่ะเพราะมันจะทำให้เราระวังแล้วก็ความไว้ใจเพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของคนที่ชอบมากที่สุดก็คือกิจกรรมตีบอลเพราะว่าได้ร่วมกันทำได้การทำงานเป็นทีม แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพี่ๆชาวสุรินทร์ค่ะ
สำหรับที่ชอบที่สุดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเมื่อคืนกิจกรรมการเตรียมตัวตายนะครับ อย่างสงบครับ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ที่เหยียบตะปูนะคะ
เหยียบตะปู ทำไมฮะ
มันมันแปลกดีค่ะอาจารย์ก็คือไม่คิดว่าตัวเองอยู่จนอายุขนาดนี้แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะต้องไปทำอะไรแบบนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการตีบอลหรือหรืออะไรแบบเมื่อคืนนะคะโดยเฉพาะไอ้ที่เดินตะปูนั่นนะคะอันนั้นคือประทับใจที่สุดตรงตรงตะปูค่ะ
ครับ
ชอบกิจกรรมเนี่ยค่ะเดินตะปูอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าสร้างความสัมพันธ์ในทีมนะคะทำให้เรารู้ใจเพื่อนมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนว่าผูกพันขึ้นที่เหมือนว่าเราต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ
เพราะโบก็ชอบ หลายๆกิจกรรม แต่ชอบที่สุดคือวอลเลย์ตีวอลเลย์ค่ะตีบอล
ตีบอล
ได้แบบ ทุกคนไม่ได้จับเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยทุกคนร่วมแรงร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันกันหมดใช่ไหม ได้ได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นความสามัคคีรู้จักกันมากขึ้น
ของหนูนะคะหนูชอบกิจกรรมเดินตะปูค่ะก็คือหนึ่งทำให้เรากลับมามองปัญหารอบๆตัวเรา แล้วก็พยายามที่จะหาทาง ให้เพื่อนเดินไปด้วยก็คือเราไม่ได้มองปัญหาของเราคนเดียวเรามองปัญหาของเพื่อนด้วยแล้วก็พยายามพาเขาเดินไปสู่เป้าหมายด้วยกันค่ะ
ชอบเกือบทุกกิจกรรมค่ะพฤติกรรมเลยแต่ว่าที่ เด่นๆมีสองคือ วอลเลย์บอล
ตีบอลตีบอล
ตีบอลนะคะสนุกมากแล้วก็มันเหนื่อยแค่ไหนเราก็ไม่ท้อค่ะมันสนุกแล้วก็มันทำให้เห็นอะไรหลายอย่างในตรงนั้นด้วยแล้วก็ตะปูนี่ ชอบตรงที่ว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยแล้วเห็นครั้งแรกไม่กล้าเดินเลยค่ะกลัวมากเลยเห็นว่า ก็คิดว่าเอาแบบอะไรเจ็บๆเสี่ยงๆมาให้ทำได้ยังไงก็ยังนึกอยู่ในใจ จริงๆนะคะคิดอย่างนั้นจริงแต่พอได้เข้าไปเดินแล้วน่ะมันมันทำให้รู้สึกว่ากล้ามากขึ้นทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดพอไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นจริงแล้วมันทำได้ค่ะแล้วก็มันทำให้เราได้ ได้เรียนรู้กันอยู่ร่วมกันการการช่วยเหลือกันด้วยค่ะ
ชอบตีบอลแล้วก็ เหมือนกันค่ะตะปูเนี่ยก็คิดอยู่ตอนแรก เอ๊ะเขาจะให้เราเดินแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วมันจะเดินได้แล้วเราก็ตัวใหญ่เนาะโอ้ถ้าลงไปนี่ยางแตกแน่ แบบ เอ๊ะ ตอนตอนแรกว่าจะเอ้ยจะเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือแบบว่า ก็เจ็บนะเพราะว่าหนูหนูเหยียบอยู่เลือดไหล
แล้วหายยัง
แต่ แต่ว่าก็คือถึงเราเจ็บเนี่ยแต่เราก็ยังต้องทำยังต้องทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ ยังที่จะต้องช่วยเพื่อนยังยังต้องพากันไป ไปถึงจุดไหนให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ได้ตรงนี้อะค่ะ
อ่าชอบชอบกิจกรรมเดินตะปูเหมือนกันเพราะเห็นใน น้องโอ โอมันวางตะปูอะก็คือแบบมัน
มันวางตะปู
โอมันวางตะปูอะคือคือแบบว่าก็อยากอยากเดินอะอยากรู้ว่ามันจะไปได้ยังไง อืมก็อืมชอบเนี่ยค่ะ
ส่วนหนูชอบกิจกรรมตีบอลกับเดินตะปูค่ะ ตีบอลทำให้เกิดความสามัคคีแล้วก็รู้จักกับพี่ๆทุกฝ่ายในสุรินทร์มากขึ้น เพราะตอนแรกไม่ค่อยรู้จักกัน แล้วทีนี้ก็กิจกรรมเดินตะปู ก็ชอบค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน กลัวเดินไม่ได้ แต่ทีนี้พอเดินไปไปกับอยู่กับพี่ที่สุรินทร์นะคะ ก็เดินไปด้วยกัน จนสำเร็จนะคะ แล้วก็รู้จักกันมากขึ้น
ผมชอบกิจกรรมขอบคุณค่าทั้งสี่นะครับทำทำให้รู้จุดเด่นจุดด้อยของของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นครับ น่าน่าจะนำไปปรับใช้การทำงาน ให้ประสบผลสำเร็จได้ครับ
ของหนูชอบกิจกรรมไอ้ตอนเย็นเมื่อวานที่ปรับทุกข์กันนะคะ หรือว่ามันได้ ระบายสิ่งที่อัดอั้นตันใจซึ่งซึ่งเราไม่สามารถจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสนิทได้บางที มันมันเป็นอะไรที่พูดยากแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้ซึ่งซึ่งเราสามารถที่จะระบายให้เขารับรู้ปัญหาของเราได้ค่ะ ถือว่ามันผ่อนผ่อนคลายดีกว่าค่ะสิ่งที่เราอัดอั้นตันใจมานานนะคะ
อันนี้ชอบกิจกรรมเดินตะปูค่ะ คือเหมือนกับว่ามันมันสอนเราไปในตัวว่า ไม่ว่า เราจะทำอะไรก็ตามทุกอย่างก็ต้องมีอุปสรรคแต่อุปสรรคนั้นมันต้องก็ต้องมีทางออกอะค่ะมันต้องมีทางไปของมันทำอะไรมันมีจุดหมายคือการเราต้องเดินข้ามผ่านไปให้ได้ใช่ไหมคะ แต่มันก็ต้องมีอะไรที่มากระทบกับเท้าเราบ้างกับงานของเราบ้างแต่มันก็ต้องผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ ถ้าเรามีสติแต่ถ้าเราไม่มีสติเราก็เหยียบตะปูหนูก็เหยียบค่ะสองครั้ง
ก็จะชอบกระบวนการเรียนรู้ที่สร้างสมดุลชีวิตนะคะไม่งั้นก็คงจะชอบทุกกิจกรรม
ค่ะชอบอ่าที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของ อ่ากิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับทางสายกลาง เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของสติอ่ะเพราะว่า ตัวเองก็ยังมีบุคลิกที่บางทีก็ ก็ไม่สมดุลนะคะแล้วก็ ได้รู้แนวทางว่าการที่จะสร้างสร้างสมดุลหรือสร้างสร้างความเป็นเป็นกลางสายกลางเนี่ยมันมันเป็นยังไง ก็อาจจะ คงจะได้นำไปปรับใช้ ในในชีวิตประจำวันได้
ที่ชอบก็คือกิจกรรม เมื่อคืนนะคะทำให้เรารู้ว่าเออมีแสงสว่างอยู่ตรงกลาง มีจุดหมายอันเดียวกัน มีเออเราจะประสานใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทีนี้กิจกรรมนี้มันทำให้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรามีสติกับสิ่งนั้นไหม เราอยากจะทำไหม เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ก็จะชอบเกี่ยวกับการนอนตายเมื่อคืนนะคะ มันทำให้เราได้เอ่อ ได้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 มีสติมากขึ้น
ก็ชอบทุกกิจกรรมที่อาจารย์สอนมานะคะ แต่จะชอบที่สุดก็คือกิจกรรมที่จับกลุ่มแล้วอาจารย์ให้เล่าความทุกข์ของตัวเองให้กับ เพื่อนฟัง ซึ่งการเล่าตรงนี้นะคะแต่ก่อนคิดคิดว่าตัวเองจะนำความทุกข์ที่สุดของตัวเองไปเล่าให้คนอื่นฟังได้หรือเปล่า เพราะว่าจะเป็นคนเล่าคนสุดท้าย แล้วพอเริ่มจากน้องคนแรกนะคะ น้องฝนก็เริ่มเล่ามา แล้วก็เริ่มคิดแล้วว่า น้องเขายังระบายในใจทุกที่สุดให้คนอื่นฟังได้ เราทำไมจะทำไม่ได้ ก็สามารถที่จะเล่าทุกที่สุดของตัวเองให้เพื่อนเพื่อนฟัง แล้วก็กิจกรรมที่สองก็เป็นกิจกรรมเดินตะปู เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ใช้ความคิดแล้วก็การแก้ปัญหา
น่าจะชอบที่สุดตรงที่กิจกรรมเมื่อคืนนะคะซ้อมตาย คิดว่าณวันหนึ่งเราต้องเจอของจริงนะแล้วก็ย้อนกลับมาดูตัวเองว่า ตอนที่เรายังไม่ตาย ช่วงเวลาที่ยังมีกำลังสมองกำลังกายดีอยู่อะ เราได้ทำอะไรเต็มที่แล้วยัง หลังจากตายไปเราจะได้ กลับมามองตัวเองว่าโอเคเราเต็มที่เราผ่านมันมาได้แล้ว
ที่ชอบชอบทุกเรื่องนะ ชอบมากคือนั่นแหละเมื่อคืนเนี่ยตายเลยนะ ตัวก่อนตาย หรืออยู่แบบ มันก็ดีเป็นการทำให้เราไม่ค่อยประมาทนะครับ ทำให้ ตัวเราจะพัฒนาจิตให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ใกล้ได้ใช้ยังนะที่ซ้อมคืน
ใกล้แล้วกลับบ้านเลย
ก็ผมชอบทุกกิจกรรมนะครับเพราะว่าแล้วแต่เทคนิคของชอบเทคนิค ของวิทยากรทุกท่านนะเวลา เวลาเขาจะจะดึงจะให้เราร่วมกิจกรรมแบบให้ตั้งใจร่วมหรือว่าให้มี ต้องการต้องการ ให้ตรงกับ จุดประสงค์นะเทคนิคที่หลากหลายชอบตรงนี้ตรงเทคนิคที่ ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีใจร่วมกิจกรรมแบบ ไม่ค่อยจะมีอคติไม่ต้องหลังจากหลายๆคนที่บอกว่าตั้งแต่ว่าทำสมาธิเดิมๆแอนตี้มากก็พอแค่ครั้งที่สองที่ที่สาม จากเมื่อคืนถึงตอนเช้านี้ครึ่งวันเราก็จะมีปรับทัศนคติ อาจจะ ของหลายๆคนที่ว่า เรื่องทำสมาธิหรือว่ายังไงครับชอบตรงเทคนิคของ วิทยากร
ชอบเอ่อกิจกรรมเมื่อคืนนะคะที่ว่า เอ่อเป็นกิจกรรมที่ซ้อมความตายอะค่ะเพราะว่าไม่เคยไม่เคยได้ทำเวลาทำสมาธิไม่เคยได้ทำกิจกรรมแบบนี้คือมันเป็นคือเหมือนกับว่าได้รับเทคนิคใหม่ค่ะที่ที่ทำให้เราได้ฝึกสมาธิอะเพราะปกติอะเธอเคยแต่ ฝึกเอ่อแนว แนวอะไรหลวงพ่อสดป่ะหลวงพ่อสดที่วัดไทรงามอะค่ะค่ะ ก็รู้สึกรู้สึกมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวเราอะแต่พออาพอฝึกอันนี้มารู้สึกว่าเออเราได้ผ่อนคลายแล้วก็แล้วเราก็ คิดไปในทางบวกของของเรื่องการทำสมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะ
น่าอิ๋ว
ชอบจริงๆอะก็คือชอบทุกกิจกรรมนะคะแต่ว่า กิจกรรมที่ที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองฝึกมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นเรื่องของนั่งสมาธิเนี่ยค่ะจากที่เป็นคนที่ไม่ชอบเลยไม่ไม่ชอบจริงๆแต่รู้สึกว่าเออตัวเองก็ฝึกฝึกฝืนได้เหมือนกันแฮะจริงๆแล้วมันการนั่งสมาธิมันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนี่นาแล้วก็ที่สำคัญก็คือชอบอาจารย์มากเลยค่ะมันมีความรู้สึกว่า คำพูดทุกคำอะค่ะเหมือนอาจารย์สอน สอนทุกทุกคำพูดทุกประโยค แล้วก็ให้กำลังใจนักเรียนแล้วก็ ให้แนวคิดนะคะชอบชอบวิทยากร
คือการเอากิจกรรมพวกนี้ไปใช้เนี่ยอย่าอย่าใช้เฉพาะเทคนิคนะฮะ คือมันมีมันมีตัวถ้านึกถึงต้นไม้นะฮะนึกถึงต้นไม้ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งเนี่ย ไอ้ตัวเทคนิคเนี่ยมันเหมือนเป็นพวกกิ่งก้านของมันนะฮะเป็นกิ่งก้านของมันเนี่ยแต่ที่สำคัญที่มันอยู่ลึกลงไปที่อยู่ใต้ดินเนี่ยคือทัศนคติคือความเชื่อว่าความรู้ที่ดีงามมีอยู่ในตัวตัวคนทุกคน นะฮะ เรามันต้องเชื่อลึกๆเลยว่าทุกคนเนี่ย เคารพทุกคนที่มาเรียนว่าเขามี พุทธภาวะมี ความรู้อยู่แล้ว หน้าที่ของเราเนี่ย คือการที่ดึงความรู้เหล่านี้ออกมา ทีนี้ ถ้ารากเป็นทัศนคติที่ถูกต้องนะฮะความเชื่อมั่นในคนอื่นความศรัทธาในจักรวาลนะฮะเป็นตัวรากเนี่ย ตัวลำต้นเนี่ยก็คือตัว ทฤษฎี คืองานแบบนี้มันมีทฤษฎีอยู่ข้างหลังทฤษฎีที่ผมพูดอย่างเมื่อวานพูดไปบ้างเช่นเรื่องทุกคนช่วยกันสร้างองค์ความรู้ทฤษฎีเรื่อง praxis นะฮะเรื่องการที่ เริ่มตั้งแต่ประสบการณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีตัวทฤษฎีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะฮะตัวทฤษฎีเนี่ยก็จะเป็นตัว ตัวลำต้นที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้แข็งแรงนะฮะเราต้องแม่นทางทฤษฎีด้วย แล้วก็มีกิ่งก้านก็เป็นเทคนิคต่างๆแต่ที่สำคัญคือตัวใบเนี่ยฮะตัวใบเนี่ยคือตัวเทคนิคพื้นฐานหรือตัวผมเรียกจะเรียกว่าตัว ทักษะพื้นฐาน การฟังอย่างลึกซึ้งการพูดสั้นๆการถามคำถามเปิดการถามให้ลึกลงไปการสรุปประเด็นและการสังเคราะห์ จะเห็นว่า ผมไม่ได้สรุปเฉพาะความรู้ของของพี่น้องเท่านั้น ผมมีความรู้เข้ามาแถมด้วยแล้วเป็นความรู้การการตรงเนี้ยการสังเคราะห์ระหว่างความรู้ของผู้เรียนกับความรู้ของเราเนี่ยก็เป็นเรื่องเทคนิค พวกนี้เป็นใบของต้นไม้นะฮะซึ่งต้องฝึก อันนี้จะต้องฝึกอยู่เสมอ งั้นคนสอนคนเอาขบวนการนี้ไปใช้ต้อง ไม่ต้องหลุดออกจากกรอบครูเดิมที่เป็นคนบอกความรู้ เป็นคนที่ฟังอย่างลึกซึ้งแล้วก็สังเคราะห์ความรู้ของคนเรียนกับของเราให้เกิดขึ้นพร้อมกันนะฮะ แล้วที่สำคัญซึ่งฝรั่งเรียกว่า meta skill คือเป็นทักษะที่ มากกว่า เทคนิค เป็นทักษะที่เกิดจากใจนะฮะ meta skill เนี่ยเป็นทักษะที่ถ้าภาษาถ้าเทคนิคต่างๆนะเรียกว่าอุปายะ ตัวทักตัว meta skill เนี่ยคือตัวมหาอุปายะ คือตัวที่ ต้องอาศัยการยกระดับพลังชีวิตของเราด้วยนะฮะเราถึงจะใช้เทคนิคเหล่านี้ได้อย่างดีนะฮะนึกถึงต้นไทรนะครับ ไอตัว meta skill เนี่ยคือ คือรากไทรที่มันย้อยลงมาค้ำต้นไทร นะฮะต่างๆเนี่ย ไทรบางต้นเนี่ยมันกว้างเป็นกิโลนะฮะอย่างไทรที่มัดราสที่เมืองเชนไนเนี่ย มันกว้างหนึ่งประมาณกิโลเมตรหนึ่งเนี่ยเพราะมันมีไอ้รากพวกนี้ออกมางั้นไอ้ตัว meta skill เนี่ยงั้นคนที่จะเอาพวกนี้ไปใช้เนี่ย ฝึกตัวเองอยู่เสมอนะครับในเรื่องของการมีสติในการรู้ตัวเองอยู่เสมอ เราจะเอาทักษะพวกนี้ไปใช้ได้ อย่างดีแล้วก็อย่างได้ผลมากขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เองนะครับว่ามันมีองค์ของมันอยู่นะฮะในการที่จะเอาทักษะพวกนี้ไปใช้
สิ่งที่เราได้วันนี้เนี่ยหลักที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้จากภาคปฏิบัติ นะเรารู้จักถ้าเราจะเรียนรู้จากพี่ประชาก็คือวิธีการตั้งคำถาม ตั้งคำถามให้เขาได้ จับหลักกับสิ่งที่เขาทำ นะพี่ประชาพยายามบอกว่าเห็นไหมฮะความรู้เราสร้างได้จริงๆแล้วเด็กก็สร้างความรู้ได้นะจากภาคปฏิบัติถ้าเรารู้จักตั้งคำถามนะครับ เอ่อเราทำเรื่องพัฒนาคนนะที่จริงพัฒนาคนมันคือพัฒนาความคิดกับพฤติกรรมถูกไหม นะ พัฒนาความคิดกับพฤติกรรมของคนนะครับ แล้วก็ เอ่อเรื่องของ ชีวิตเนาะ จริงๆแล้วหลักสูตรนักถักทอเนี่ยเวลาเราจัดหลักสูตรเนี่ยเราพยายามที่อยากจะให้มันตอบโจทย์ทั้งตัวชีวิตของนักถักทอเอง นะ และเรื่องงาน และเรื่องส่วนส่วนเรื่องที่เราไปทำเรื่องเด็กเยาวชนด้วยวิชาที่เราเรียนครั้งนี้เนี่ยจริงๆมันคือวิชาชีวิต เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยแต่เราไม่ค่อยได้เรียน เราไม่เคยสนใจเรามองข้ามเยอะ ใช่ไหมเพราะในหลักสูตรในระบบเนี่ยเขาไม่ค่อยได้สอน หรือแม้ว่าแต่ใครอยากจะไปปฏิบัติธรรมมันก็มีความหลากหลายของรูปแบบอย่างที่พี่ประชาว่า นะ บางรูปแบบมันก็ต้องจริตเราบางรูปแบบมันก็ไม่ต้องเนาะ แล้วท้ายที่สุด แก่นทุกเรื่องทุกราวเนี่ยความทุกข์สุขมันขึ้นอยู่ที่เรื่องของความคิดของเราทั้งนั้นเลย อยู่ที่เรื่องของการมองการคิดการมองโลกการมองชีวิต แต่ว่าเราตั้งแต่เกิดมาจนจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะเราไม่ค่อยได้ นะฝึกฝนฝึกฝืนในการมองโลกมองชีวิตที่มันจะเข้าถึงความจริง โดยเฉพาะเรื่องสติสมาธิ ที่มันจะทำให้เกิดปัญญาเนี่ยนะซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญต่อชีวิตมากนะ แต่ว่าเราโตขึ้นมาแล้วบางคนก็มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ เราไม่ชอบมันเลยเราไม่คุ้นมันเลย นะ อะไรต่างๆเนี่ยนะ ซึ่งถ้าในมุมมองของอาจารย์เองบอกว่ามันเป็นความโชคร้ายของเราเองนะ นะความโชคร้ายที่เราไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้สัมผัสเห็นประโยชน์นะ แล้วก็จับแก่นสาระของมันได้ เราอยู่กับความวุ่นวายของโลกเราอยู่กับเรื่องของค่านิยมแปลกปลอมอะไรต่างๆเยอะ นะ แล้วเราไหลไปตามเรื่องไร้สาระเยอะ แต่เรื่องที่มันเป็นสาระสำหรับชีวิตเราเรากลับไม่ได้เรียนรู้ นะทุกคนต้องตายแน่นอนใช่ไหม ถูกป่ะ แต่เราไม่เคยเรียนรู้เรื่องความตาย นะจะตายยังไงที่เราตายอย่างสงบตายอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าตายเป็นอย่างที่พี่ประชาว่าเนี่ยนะ นะครับอันนี้คือวิชาชีวิตนะที่พวกเราเองเนี่ยเรื่องสติสมาธิเรื่องปัญญาเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเอามาโยงกับชีวิตประจำวัน ประโยชน์ที่เราได้ก็คือชีวิตเราเองครอบครัวเราเอง แม้แต่เรื่องการทำงานใช่ไหม นะแม้แต่การทำงานของเราเอง เราไหลไปตามอารมณ์ไหลไปตามร่องลึกของอารมณ์ของนิสัยของเราเยอะแยะเลย นะที่มันเป็นตัวสร้างปัญหา นะครับ ทีนี้รูปแบบของกิจกรรมนะ รูปแบบของกิจกรรมเมื่อกี้ นะครับอาจารย์อยากให้พวกเรากลับไปใคร่ครวญอีกนะฮะอย่างเช่นตีบอลอย่างเงี้ย นะ ถ้าเราให้เด็กเล่นเนี่ย เราผ่านมาแล้วเนี่ยเราลองคิดดูดิว่า กิจกรรมตีบอลเนี่ยมันฝึกเด็กในเรื่องอะไรได้บ้าง นะมันถึงตอนนี้เราก็จะรู้ใช่ไหม มันฝึกได้เยอะใช่ไหม นะตีบอลแล้วเราจะเห็นพฤติกรรมการตีของคนแต่ละคนอะไรต่างๆและโยงไปถึงเรื่องของธาตุสี่ นะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีบุคลิกที่แตกต่างกัน นะเป็นกระทิงบ้างเป็นเหยี่ยวบ้างใช่ไหมเป็นหนูบ้าง นะแล้วก็เป็นหมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ รูปแบบกิจกรรมขอให้พวกเราไปใคร่ครวญนะ ไปใคร่ครวญแล้วลอง ลองพิจารณาให้ดีว่าอะไรที่มันอยู่เป็นหลักนะหลักการที่อยู่เบื้องหลัง นะครับเข้าให้ถึงตัวนั้นนะฮะ แล้วเวลาเอาไปใช้นะครับเราก็ได้ใช้อย่างมีวัตถุประสงค์อย่างมีเป้าหมายโดยที่ไม่ได้เอารูปแบบไปใช้อย่างเดียวนะ ส่วนใหญ่เห็นรูปแบบดีก็เอาไปใช้พอใช้ปั๊บเนี่ยนะครับถ้าเรารู้หลักมันเนี่ยมันจะทำให้เราตั้งคำถามทำให้เด็กเนี่ยไปสรุปจับหลักตัวนั้นได้ นะอย่างเช่นตีบอลตีบอลเสร็จแล้วถ้าตีเอาสนุกอย่างเดียวก็ได้ถูกไหม แต่พอตีเสร็จเราจับเด็กนั่งคุยตั้งคำถามเนาะให้เด็กสร้างความรู้จากการ ตีบอลของตัวเองเนาะ ความงานทำงานเป็นทีมสามัคคีนี่พูดกันบ่อยนะ แต่เราไม่ค่อยเห็นตัวจริงมันเท่าไหร่หรอก นะปากมันพาไปภาษามันพาไปซะส่วนใหญ่ถูกป่ะ นะนี่คือปัญญาปฏิบัติความรู้จริงรู้แจ้งจากการที่เข้าไปสัมผัสตัวตนตัวจริงของมันนะ นะซึ่งพี่ประชาเน้นมากเลย เรื่องเดินตะปู ไปใช้กับเด็กระวังหน่อยนะ <laughs> หลายๆกิจกรรมเราไปถอดดูนะว่ากิจกรรมไหนบ้างที่เราจะเอาไปใช้กับเด็กได้แต่ก็หวังว่าเรามาครั้งนี้เนี่ย หนึ่งตัวเราได้เองเนาะได้มาเรียนรู้ในเรื่องที่บางทีตัวเองไม่เคยได้ยินได้ฟังนะแล้วมาเรียนรู้ในสภาวะที่มันเป็นธรรมชาติบรรยากาศนะที่เอื้ออำนวย นะครับ อันที่สองก็คืออยากให้พวกเราได้รูปแบบของกิจกรรม นะ แม้แต่เรื่องสมาธิใช่ไหมฝึกสมาธิฝึกสติก็พี่ประชาก็ให้รูปแบบที่หลากหลายไป นะครับและรูปแบบที่เราจะไปทำกับเด็ก เราก็จะได้รูปแบบสิ่งเหล่านี้ไปนะฮะ ฝากไว้กับพวกเราเนาะนะครับเพราะยังไงพวกเราจะไปทำกับเด็กเยาวชนแล้วเราอยากให้เด็กเยาวชนเนี่ยเติบโตอย่างเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ นะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเราเองจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนและฝึกฝืนในเรื่องเหล่านี้นะครับ